สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูเจ้าต้นนี้เลย ว่านรวยไม่เลิกนะคะ ซึ่งแตกกอใหญ่มากนะคะ ทีนี้ ว่าจะ แบ่งต้นนี้ไปให้เพื่อนนะคะ ก็เลยจะมาทำการแยกกอให้เพื่อนๆดูกันด้วยว่าวิธีขยายพันธุ์เจ้าเนี่ยทำได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแยกกระถางนะคะ หรือขยายพันธุ์เจ้าต้นว่านรวยไม่เลิกกันนะคะ ว่านรวยไม่เลิกนะคะ เขาจะมีหน่อข้างใต้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่า ตัวเนี้ยหน่อมันจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงต้นมาบางส่วนนะคะ แยกกระถางให้เพื่อนนะคะ ตัวดินที่ป้อมใช้นะ เป็นดินสูตรโปร่งนะคะ ฉะนั้น เขาจะ นี่เพื่อนๆดู นี่นะคะ เนี่ยรากเขานะ สีขาวๆ ปึ๊บ โอเค เราค่อย เข้าสู่กระถางเดิม นี่นะ เนี่ยจะให้ดูว่ารากมันเดินดี เดินดีมาก ผสมดินให้โป่งๆนะตัวเอง แป๊บเดียวก็โตนะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ วิธีแยกนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ อย่างนี้เขาเป็นกออย่างนี้นะคะ เราก็จะแยกเขาใส่กระถาง อันนี้ไว้ให้เพื่อนนะคะ ใส่ดินครึ่งนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงเขาออกมาจากหน่อแม่เขาเลย เขาก็จะออกมาเป็นต้นๆแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้กระถางหนึ่ง เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนสัก2กระถาง นี่ค่ะ ใส่ดินไปเกือบครึ่งนะคะ แล้วก็ โอเค นี่ กดเบาๆนะคะ เพื่อให้ต้นเขาอยู่ไม่โอนเอ็นแค่นั้นเองค่ะ นี่ วันนี้จะแยกแค่นี้นะคะ เพื่อแบ่งให้เพื่อนนะคะ ส่วนเจ้าตัวเดิมนะคะ ป้อมก็จะเอาวางลงในกระถางอันเดิมเลยนะคะ ก็จะอุ้มกอเขานะคะ วางลงในกระถางอย่างนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆใส่ดิน กดจัดทรงนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นโอนเอ็นนะคะ เท่านี้เองเสร็จแล้ว โอเคค่ะ อันนี้เราก็แยกเอาไว้ให้เพื่อน แล้วก็นำต้นแม่เขาลงกระถางเดิมแล้วนะคะ วิธีเวลาที่จะขยายก็เหมือนเดิมอะค่ะ ดึงด้านข้างออกมาเลยนะคะ เขาก็จะแยกมาเป็นหน่อแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ขยายพันธุ์หรือว่าแบ่งให้เพื่อนฝูงก็ได้นะคะ วิธีนี้จะนำไปปลูกแล้วขยายเพื่อขายก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ ราคาขายนะคะ ซึ่ง กระถางประมาณ 4 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขายอยู่ประมาณ 30-50 บาทนะคะ สำหรับต้นว่านรวยไม่เลิกนะคะ ทุกคน ปลูกแล้วก็ทำเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆลองปลูกลองขยายกันนะคะ ตัวนี้ปลูกง่ายมากนะคะ ดูแลง่ายมาก ชอบแสงแบบไม่ต้องแสงแดดจัดนะคะ ชอบแสงลำไรนะคะ ชอบแสงแต่ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนแดดจัดๆเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ได้อะไรได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบใบเขาจะไม่สวย แต่ถ้าเขาได้แสงพอดีพอดีนะคะ แสงแบบแสงแดดตลอด แต่ก็ไม่ต้องแรงมากเนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะอวบใหญ่นะคะ ก็จะมี ต้นมันก็จะใหญ่อวบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดอกมีอะไรตลอดด้วยนะคะ เพื่อนๆลองปลูกกันดูนะคะ ว่านรวยไม่เลิก ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ